นี่คือสวิตช์ขนาดทั่วไปที่อยู่ใน Mechanical Keyboard แต่นี่คือสวิตช์ยักษ์ที่เฟซจะมารีวิวในวันนี้ สามารถใช้งานจริงได้ไหมคลิปวันนี้มีคำตอบค่ะไปรับชมพร้อมกันกับเฟซได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ชาวข้างรักคีย์บอร์ดทุกคนค่ะ Big Switch อันนี้น่าจะเป็นที่ฮือฮาของใครหลายๆคนเลยค่ะ เพราะขนาดของน้องนี่ใหญ่มาก น้องคือ novelkeys x Kailh BIG Switch นะคะ ก่อนที่จะไปรีวิวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้เฟซด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่การ unbox กันเลย กล่องของน้องเขามาแบบขนาดไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ ตอนแรกเฟซก็ตกใจว่าเอ๊ะไหนมันจะใหญ่ มาขนาดเท่าฝ่ามือค่ะ แล้วหน้ากล่องไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายเลย ก็จะมีแค่ชื่อแบรนด์แล้วก็ตัวรูปแบบสวิตช์นั่นเอง กล่องที่เฟซได้รับมาจะเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเฟซซื้อสวิตช์สีเหลืองมา เดี๋ยวเรื่องสเปคค่อยไปดูกันอีกทีนึงแล้วกัน เปิดกล่องมาก็เจอกับสวิตช์เลยค่ะ ในกล่องก็คือมีแค่นั้นงงมากเหมือนกัน และค่าตัวน้องก็แอบแพงด้วยนะ แต่ก็ถือว่าน่าสนใจค่ะ เพราะว่าขนาดของน้องคือใหญ่มากจริงๆ มาดูเรื่องการดีไซน์แล้วก็สเปคกันบ้างดีกว่าสำหรับ novelkeys x Kailh Switch ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบไซส์ใหญ่มาก ใหญ่กว่าสวิตช์ทั่วไปมากถึง 4 เท่าเลยนะ สวิตช์ของเขาก็ยังมีแถมตัว keycap มาให้ด้วยนะคะ อย่างที่เฟซเลือกมาจะเป็นสวิตช์สีเหลือง keycap ก็เลยจะเป็นสีเหลืองไปด้วย สวิตช์ตัวนี้จะเป็น feel สวิตช์แบบ linear นะคะ ถ้านึกไม่ออกก็อาจจะเป็นพวก red switch แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ linear อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็มีให้เลือกสีอื่นด้วย ก็จะเป็น blue switch ก็คือ feel สวิตช์แบบ clicky แล้วก็จะมี orange ซึ่งสวิตช์นี้จะเป็น feel แบบ tactile ค่ะ ตัวสวิตช์ของเขาก็จะเป็นแบบใสเลยนะคะ แล้วเราสามารถใส่หลอดไฟ LED แบบเล็กๆ ลงไปได้ด้วยนะ บางคนก็เอาสวิตช์ตัวนี้ไปเป็นโคมไฟก็มีค่ะ หรือว่าเอาตัวนี้ไปใช้งานจริง ๆ เลย เรื่องสเปคขนาดต่างๆ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปนะคะ จากทาง novelkeys x Kailh เลย ตรงนั้นข้อมูลมันค่อนข้างจะลึกมาก แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกขนาดด้วย ถ้ามาลองเทียบกับน้องไซส์เล็กเนี่ย ก็เรียกว่าไซส์เล็กได้ไหมเรียกว่าไซส์ปกติละกันที่มันอยู่ในคีย์บอร์ดนะคะ ถือว่าโอ้โห ขนาดแบบถือต่างกันเลยนะ แต่จริงๆ รูปแบบการใช้งานก็คือเหมือนกันเลยค่ะ พวก sound test ต่างๆ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งไว้ในช่วงอื่นนะ เดี๋ยวเราลองไปแกะ Big Switch กันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เรื่องการแงะ Big Switch ก็คือยากมากค่ะ มือเฟซแทบพังก็เลยต้องใช้ไขควงเข้ามาช่วยนะคะ ถ้าใครจะหาแกะก็คือก็ต้องระวังหน่อยนะ กลัวน้องหักนั่นเอง เขาไม่มี switch opener เหมือนแบบไซส์เล็กทั่วไป ด้านในก็คือเหมือนกับสวิตช์ไซส์เล็กเปี้ยเลยค่ะ แบบมีครบทุกอย่างที่เขาจะมีเลย ก็คือจะมี stem สีเหลืองโดดเด่นมาเลย มีตัวกรอบบนกรอบล่าง แล้วก็จะมีตัวสปริงนะคะ แต่ stem ของเขาเนี่ยขนาดใหญ่มากทุกคน แล้วก็เหมือนมีการทา lube มาเบาๆนะ จะเรียก lube ไหมน่าจะเป็นแค่แบบทาสารหล่อลื่นมาให้แค่นั้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากนะ เหมือนเราซื้อกลไกมานั่งดูนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีตัวสปริง ซึ่งขนาดของน้องก็คือขนาดเท่านิ้วมือเฟสเลย ใหญ่กว่าด้วยนิดนึง ในส่วนของ upper housing นะคะ เขาก็จะมาในแบบใสหรือว่ากรอบฝาด้านบนนั่นแหละ แล้วก็จะมีการสกรีนคำว่า novelkeys x Kailh ไว้ตรงตัว housing ด้วยสำหรับ bottom housing นะคะ หรือว่าตรงฐานด้านล่างเนี่ย จะมี cross point contact นะคะ หรือว่าจะเป็นแผงทองแดง ที่จะเชื่อมต่อไปเป็นขาด้านล่างเอาไว้ต่อกับแผงวงจรเลยค่ะ เอาจริงๆก็แอบเหมือนวิชาคีย์บอร์ด 101 นะคะเนี่ยมาบอกส่วนประกอบอะไรเนี่ย ด้านในก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากให้มา mod lube นู่นนี่นั่น ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหรือว่ากดไลค์คลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคนอยากให้ทำเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาทำให้เลยค่ะ แน่นอนว่าต้องมีคำถามว่าสามารถใช้งานจริงได้ไหมคำตอบคือสามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีหลาย ๆ คนที่เป็นชาวต่างชาติ เขาเอาไปเป็นโคมไฟก็มี เอาไว้เล่นโอสุก็มี ซื้อมาต่อเป็นแบบว่าเอาเป็นคีย์ลัดก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเอามาทำเป็นปุ่ม enter space bar ก็น่าจะเร้าใจพอตัวเลยแหละ แต่ตอนนี้ในไทยเฟซยังหาคนที่ทำแผงวงจรให้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องทำเคสน้องมาเพื่อเฉพาะด้วย แต่ถ้ามีโอกาสก็คงมาทำให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียง Big Switch กันดีกว่าว่าน้องเนี่ยจะมีเสียงประมาณไหนนะคะ ถ้าเทียบกับสวิตช์ไซส์เล็ก มาถึงใน part นี้ก็คงอยากจะรู้ราคาแล้วก็แหล่งซื้อกันแล้วใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยเฟซได้มาจากแอปส้มนะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ใต้คลิปนะ ได้มาในราคา 1,500 บาทค่ะ หรือถ้าใครอยากซื้อกับทางผู้ผลิตโดยตรง novelkeys x Kailh เลยนะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ของ novelkeys ไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นเว็บของต่างประเทศซึ่งราคามันน่ะเหมือนจะถูกนะหน้าเว็บ แต่พอรวมขนส่งมาไทยก็ขึ้นหลักพันเหมือนกันค่ะ ใครที่สะดวกแบบไหนก็ลองดูที่ลิงก์ข้อมูลใต้ล่างคลิปได้เลยนะ เฟซแปะไว้ให้ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วยนะ ถ้าอยากจะติดตามเฟซในโซเชียลมีเดียอื่นๆ ก็สามารถดูที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปรีวิว gaming gear คลิปอื่นนะคะ บ๊ายบาย